เราก็กำลังเดินทางไปสิงห์บุรีนะคะเดี๋ยวเราจะมาเอ่อสัมภาษณ์ข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ จากเอ่อผลิตภัณฑ์ของจังหวัดสิงห์บุรีนะคะผลผลผลิตผลผลิตของจังหวัดสิงห์บุรีไม่ทราบว่าที่จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยค่ะมีอะไรเป็นแลนด์มาร์คบ้างคะดิฉันก็คิดว่า
ปลาช่อนแม่ลาสิคะสิงห์บุรีจะนึกถึงอะไรไปได้ล่ะคะ
โอ้ ไม่ได้ถามถึงโอท็อปนะคะถามถึงแลนด์มาร์คค่ะ
อ๋อ เอาใหม่คัดใหม่ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเลยตามเลย
แลนด์มาร์กเหรอคะดิฉันคิดว่าต้องเป็นเอ่อศาลหลักเมืองค่ะ
อ๋อไม่ดีอะไรคะ
เอ่อเพราะอยู่สี่แยกค่ะ
แค่นี้เหรอคะ
ใช่เลยค่ะ
แล้วส่วนใหญ่คนเขาไปกราบไหว้กันเพื่อความเป็นสิริมงคลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะที่ได้มาเยือนสิงห์บุรี
ใช่ค่ะ เออมีอีกแลนด์มาร์กหนึ่งค่ะ
ค่ะ
วัดพระนอนจักรีศรีค่ะ
วัดพระนอนจักรีหลวงพ่ออะไรคะ
ใช่ค่ะ หลวงพ่อพระนอนเสียก็ชื่อวัดพระนอนเนี่ย
ไม่ไม่มีชื่อหลวงพ่อเหรอไม่มีชื่อหลวงพ่อเหรอแบบหลวงพ่อโตหลวงพ่อด้วงอะไรอย่างเงี้ย
พระยืนเหรอคะ เออ วัดพระนอนจักรีศรีวรวิหาร
อ๋อ
เออวัดพระนอนชื่ออะไรเนาะ
ก็คือไม่มีชื่อหลวงพ่ออยู่ดีเออมาดามเพชรคะไม่ทราบว่าได้ได้ประโยชน์อะไรจาก จากไกด์นำเที่ยวเมืองสิงห์บุรีบ้างไหมคะ
จากความไม่แค่ปลาช่อนแม่ลา ซึ่งไม่ใช่แลนด์มาร์คนะคะ
ปลาช่อนแม่ลาคือแลนด์มาร์คของสิงห์บุรีนะคะนี่เป็นความรู้ใหม่
แลนด์มาร์ค อ้าวมันเป็นแม่มันเป็นแลนด์มาร์คไงเพราะว่ามีรูปปั้น ปลาช่อนอยู่ค่ะเดี๋ยวชี้ให้ดู
ว้าว
อ่าเดี๋ยวคุณไม่เชื่อเดี๋ยวคุณไปเจอแล้วคุณจะเห็น
งั้นเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันนะคะว่าปลาช่อนแม่ลาเป็นแลนด์มาร์คของสิงห์บุรีได้อย่างไรสักครู่เดียวค่ะ และอ๋อนี่คือแลนด์มาร์คของสิงห์บุรีนี่เหรอคะที่พี่พูด
นี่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 
อ๋อนี่ปลาปลา
ปลาปลาอยู่ในปลาช่อน
ปลาช่อน
แน่ใจแสงใจแสง ถ้าดูหนังถูกมาก
อ๋อ
นี่นี่นี่เขื่อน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 
คืออะไรคะ
เออพาไปดู
เหมือนกูเห็นอะไร
เขื่อน
ไม่ได้เห็นอะไร สิงห์บุรีนี่มีแลนด์มาร์คเยอะเลยนะคะ
เฮ้ยจริงๆเขื่อนเนี่ยมันมีเขาพ่นสีด้วยนะต้องไปดู
อ๋อชื่อเขื่อนอะไรคะชื่อเขื่อนอะไรคะ
ชื่อเขื่อนสิงห์บุรี
จริงเหรอชื่อนี้จริงเหรอโอ๊ย
ดีเมืองน่าอยู่
นี่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรี อุ้ยสวัสดีค่ะ
พี่เวย์อยู่นะ
มันหรูหรามาเห่านะ
อ้าวก็ให้รู้มั่งว่าใครมา ในส่วนของมาดามเจ้าของตลาดและ ซี อี โอของเขา
ชิมหายวิดีโอ
มาดาม มาดาม เดี๋ยวเสร็จจากนี้แบบไปฟังกันนะคะ ครั้งหนึ่ง ไม่ทันหัวหลุดแล้ว และตอนนี้นะคะคณะทัวร์ก็ได้มาถึงณตลาดไทยย้อนยุคหมู่บ้านหมู่บ้านบางระจันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถึงหมู่บ้านบางระจันนะคะผอพี่ตุ๊กของเราก็พุ่งเข้าสู่แผงลอตเตอรี่เป็นอย่างแรกใช่ค่ะผอวิ่งเข้าแผงลอตเตอรี่เป็นอย่างแรกที่มาถึงในตลาดนี้ เขาจะต้องรวยแน่นอน
รางวัลจ้า
มาดามมาเก็บค่าแผงเหรอคะ มาดามและเลขาของเขาเลขาของเขาที่ออกสื่อไม่ได้ตอนนี้
ออกได้ออกได้โอเค
อันนี้คือเมื่อคืนไปเดินชนประตูที่บ้านมา ก็เลยต้องปิดพลาสเตอร์เอาไว้
แฟนตกค่ะ
บรรยากาศก็เป็นตลาดที่ร่มเย็นนะคะ เออคุณไกด์คะเป็นเอ่อตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ
ตอนนี้เราอยู่สิงห์บุรี
สิงห์บุรีเอ้ยสิงห์บุรี
บ้านบ้านเกิดพี่ตุ๊กเองครับ
อันนี้คือที่พี่ตุ๊กที่พี่ตุ๊กเลือกมาที่เนี่ยก็เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ปันศักดิ์ได้รู้สึกฮึกเหิมเหมือนกับออกรบ
โทษครับควายเต็มเลยมองรู้สึกไม่ดี
ไปไม่ที่ตรงไหนก่อนอุ๊ย อันนี้มามาดามกิฟพร้อมที่จะเอ่อเสียตังค์แล้วนะคะตอนนี้ของกินทุกอย่างที่มีตอนนี้จะอยู่ในสายตาของเรากระเป๋านี้หมด ชาวชาวชาวบ้านบางระจัน
เออ
เชื่อแปม
ฉันไม่คงจำรักรักรักใครบอกรักไม่จำมันแต่กลับทำไม่จดไม่จำช้ำใจมันคอยทุกคืนวันที่เปลี่ยนพันให้มันคอยนอนจากละมา
มันเป็นยังไง คือขนมควายค่ะ
หมีควายหมีควายขนมหมีควาย
อ่าให้ผู้ที่ชิมเป็นคนแรกเลยค่ะ
โบนัสแน่เลย
แป้งทอด
แล้วช่วยช่วยรีวิวด้วยนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง
ชิมด้วย
ขอลอง
อบตสิงห์บุรีต้องรู้ แป้งเชื่อมเลย
อ่ะพี่ฟัง
สรุปเค้กไม่กินเลย
ไม่กินก่อนกินพวกเธอกินก่อน อร่อยไหม
รู้แล้วขนม
เธอลองหรือยัง ไม่ มันมีตั้งหลายชิ้น เขาบอกว่าไม่กินเหมือนเป็นยังไงบ้างคะมาดาม หนึบๆนะคะ
คล้ายๆไอ้น่ะขนมไทยของบ้านเราที่ปั้นเป็น
อ๋ออ่ะคุณผอ
ทรงแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ตรงที่คุณพี่คุ้นเคย โอ้อร่อยนะคะ ตกลงสรุป เป็นยังไงคะ ไข่เหี้ย ฮะ
อันนี้ไม่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อันนี้คือขนมขนมเบื้องจิ๋ว อ๋อ ขนมดอกทองไหมคะคุณพี่ มันช่างดูเหมาะกับเราอะค่ะ
วันนี้นะคะถือเป็นเรื่องงามยามดีกี่โมงแล้วคะทุกคน สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะคะอาหารพร้อมน้ำเอาสิบหกนาฬิกาอาหารพร้อมน้ำพร้อมดนตรีพร้อมเครื่องเสียงพร้อมพวกเราทุกคนพร้อมไหมคะ โอ้ยเสียงไม่ถึงเสียงไม่ถึงพร้อมไหมคะ ข้างหลังค่ะข้างหลังบัตรห้าร้อยพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมเปิดโอเคขออนุญาตเปิดงานแล้วก็รับประทานอาหารกันนะคะทุกคน
นะคะเจนนี่ดีใจจริงๆนะคะจริงๆน้ำตาเจนนี่จะไหลแล้วนะคะแต่ว่าติดเล่นนะเลยหัวเราะอยู่ เก็บไว้บิ้วค่ะเดี๋ยวเก็บไว้พูดจริงนะคะที่เหลือก็พาให้เจนนี่ด้วยนะคะ เพื่อนเพื่อนใจเพื่อนโอเคไหมคุณฟัง ยังไงฝากดูแลท่านผู้ด้วยนะคะที่ให้เกียรติมางานมาเยือนสิงห์บุรีของเจนนี่เจนนี่ซาบซึ้งจีจีนะคะด้วยนะคะ วันนี้ผิดพลาดประการใดก็ไม่รู้นะดูแลตัวเองกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
มึงก็โดน
สะกดสะกดสะกดคนดูนิ่งสนิทเลยค่ะ
บางเรื่องเขาไม่ได้นะ
หรือผู้ชมนิ่งสนิทเลยนะคะ เอฟ ซี
อดใจไม่ไหว แค่อยากจะรู้จัก แต่เธอนั้นน่ารักจะสาแก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ไป
อันนี้คือนักร้องไม่กล้าหันหน้ามาเพราะผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อผิด
ต้องโดนสะกดให้ยิ้มยังมองตาที่เธอนั้นยิ่งโตยิ่งใจฉันเปลี่ยนแต่เชื่อฉันได้ยิ่งยิ่งด้วยรอยยิ้มเธอ
โอ้ยขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ ขอเสียงกรี๊ดให้นักร้องหน่อยค่ะ กราวเกลียวค่ะกราวเกลียวกราวเกลียว
นั้นไม่ใคร ได้ต้องกลัว แม้กันมาฉันไม่กลัว
อ้าวคอรัสอีกคนนึงไปไหนแล้ววะทำไม
ข้ามกันแล้วเอาให้ตายฉันไม่ยอมให้เธอมาทำลายหัวใจของฉัน
นั่งดูดน้ำอยู่
ไปได้ไหม
เลือกให้เธอไม่ไป
เรื่องที่เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไปก็ตามใจฉันหรือเธอฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉันไม่ให้ไปกับเขาได้หรือเปล่า
พี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟ เลือกได้ไหมเลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
ที่เธอ ตอบยังไม่ได้และเธอก็ไม่มีทางให้เลือกเล
สองคนนะคะ
ย
ไม่มีทางให้เลือกเลย
เวลาอย่างนี้สิ่งที่เธอ Everybody was can say
เดอะมอฟเฟตเดอะมอฟเฟต
I miss you like crazy every minute of every day.
อันนี้อันนี้คือ แฟนคลับแฟนคลับ
Girl, I'm so down when your love's not around. I miss you, miss you, miss you.
ช้อนช้อนช้อน
I miss you like crazy.
เธอต้องไปอยากอยากให้คนได้ไปจังเธอจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้ชีวิตกันอยากเจอเธอทุกวัน ขอเป็นไปได้ไหม เธอไม่ไหว ถ้าเธอไม่รีบไปคนยังไม่กล้ากลับไปเที่ยวไปจะไปก่อนไหม เธอไม่ไหว เธอไม่ว่าอะไรคนยังไม่กล้ารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม ติดเธอเขาแล้วไม่อยากให้ไกล เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไรว่าอะไรยังอยู่มองเขาให้เท่าไรจะให้มากกว่านั้น อยากรู้เธอมีใจมองกับฉันว่าเท่าไรฉันคงไม่แพ้
ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่
ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจากใครแค่นี้แค่นี้ก็มันจะใช่ที่สุดแล้ว ได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดีให้เธอได้กับเขาและจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเธอร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา เย่ ตอนนี้ยังมีเวลาที่ฉันจะหาเหตุผลดีๆมาฉุดรั้งเธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่มีวัน ต่อให้ฉันจะรักเธอมากเท่าไรก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจและยังฝันไปก็ยังหวังว่าใจเธอจะเป็นฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้เมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรก็อยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจไปแสนนาน ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอเทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึงบอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มีให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก
ลมพัดไปที่เธอให้พัดเอาความรู้สึก
พี่ปูค่ะพี่ปูจับมือหน่อยค่ะ
ของฉันไปบอกเธอ
พี่ปู บอกว่าฉัน รักเธอห่วงเสมอ ทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวที่คอยดูแลเธออยู่อยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอตรงข้างกายเธอ รักที่วนเวียนอยู่ไม่ไกล
เราเชื่อว่าจะมีคนหนึ่งที่คอยดูแลฝั่งข้างพวกเรา
ค่ะ ร่วมงาน